จ้ะนี่คือสภาพตู้บอนของยายพินนะ หลังจากที่ยายพินหมดกำลังใจท้อแท้ไปกับ ราคาบอนที่มันถูกลงแล้วก็ลายแดงลงแล้วก็บอนสียุบหัว แล้วก็เจ้าของร่างกายไม่พร้อมเนาะ พอเราทิ้งเขาเนี่ยเขาก็จะทิ้งเรานะ ใช่ไหมพอเราทิ้งเขาเขาก็จะทิ้งเราแต่ถ้าเราไม่ทิ้งเขาเรากลับมาดูแลเขาอีกเมื่อไหร่เราก็จะได้มีเงินจากตรงนี้เอามาใช้ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินนะจ๊ะ วิธีการบำรุงทำอะไรมั่ง ถ้าเรามีความพร้อมเราก็เปลี่ยนดินเลยจ้ะ เปลี่ยนดินเลยนะเปลี่ยนดินอันนี้คือดินอันนี้ทิ้งเลยเอาดินทิ้ง นี่มันจะ6 โมงเนาะเสียงนกร้อง เปลี่ยนดินเอาดินทิ้งเลยแล้วก็ล้างหัวให้สะอาดแล้วปลูกใหม่จ้ะถ้าเราพร้อมเรามีเวลานะแต่ถ้าเรายังไม่มีเวลาก็คืออันนี้จ้ะ เอาน้ำเติมไปก่อน เติมน้ำแล้วก็ใส่ อันนี้คืออะไรนะ อันนี้คือไอ้ ผงเขาเรียก พวกอินทรีย์วัตถุอะสามารถละลายน้ำได้มันจะปรับสภาพจากให้ดินดีดินร่วนซุยดินอยู่ในนี้นะ โอ้โหเดี๋ยวหกเดี๋ยวพินทำแดงไป แล้วก็เอามาแล้วก็น้ำยาเร่งรากถ้าขนาดนี้นะน้ำอย่างนี้น้ำประมาณ15 ลิตรเนาะน้ำ15 ลิตรเราก็ใช้ประมาณ1 แก้วอะจ้ะ ใช้น้ำยาเร่งราก1 แก้วแล้วก็ใช้ อินทรีย์วัตถุ1 ช้อนถ้าเราไม่มีก็น้ำยาเร่งรากอย่างเดียวจ้ะใส่ไปเลยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็เอายากันยุงมาจุดสักเที่ยว2 เที่ยวจ้ะแมลงที่มีอยู่เขาก็จะไปจ้ะ แต่ตัวแมลงในดินที่อยู่ในดินไม่ตายนะแต่เขาก็จะออกทยอยทยอยออกไปจ้ะ อันนี้วิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะ ถ้าเราเลี้ยงเขาเขาก็เลี้ยงเราจ้ะต้นไม้อ่ะ ถ้าเราเลี้ยงเขาเขาเลี้ยงเรานะจำไว้เลยจ้ะ อันนี้ยายพินก็คือเก็บเอาออกทยอยออกไปเปลี่ยนแล้วนี่ดูแล้วมันจะไม่ทันไงยายพินก็เดี๋ยวรอให้เขาฟื้นก่อนนะอันนี้มันตั้งแต่ 2-3 เดือนนะมั้ง2 เดือนที่แล้วอ่ะก่อนปีใหม่ยายพินไม่เคยมาเติมน้ำให้เขาเลยไง ถ้าขนาดนี้ก็ใช้น้ำยาเร่งรากก็ประมาณ4 แก้วอะแหละ ประมาณสัก200 ซีซีอะเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ไม่ต้องกะละไม่ต้องนั่นละ กะเอาเนาะ แล้วก็ผสมน้ำใส่ไปเลยอย่างเงี้ยนะ จำไว้เลยว่าแม่ต้นไม้ทุกต้นนะถ้าเราไม่ดูแลเขาเขาก็จะไม่สามารถมาช่วยเลี้ยงเราได้เลี้ยงชีพเราได้เนี่ย อันนี้แค่ฝนตกไม่กี่วันนะมา 2-3 วันเนี่ยเห็นไหม จากต้นไม้ที่โทรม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 เนี่ย รอดหมดแล้วแตกขึ้นมาหมดแล้วและอันนี้นะ ต้นไม้กับคนจะเหมือนกัน เพื่อนๆจำได้เนาะที่ยายพินบอกว่าไม้ล้มอ่ะ ไม้ล้มเราอย่าไปฟันเขาทิ้งนะเนี่ยพอเขาตั้งหลักได้นะ เพื่อนๆดูนะ เห็นไหม เดี๋ยวจะพินเอานี้ออกก่อนเนาะ เนี่ยเต็มเลยไหม หน่อ ที่ว่า เนี่ยวันนั้นที่เพื่อนๆที่ยายพินมาแล้วต้นมันเอ็นแล้วยายพินผลักให้ล้มมาจำได้กันไหมไม้กับคนก็เหมือนกันจ้ะถ้าเราล้มแล้วเราล้มเรายอมตายอ่ะก็จะแย่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราล้มแล้วเราเอาอย่างไม้เราลุกขึ้นสู้เนี่ยเราจะรอดเห็นไหม เหมือนต้นไม้เนี่ย เราจะไม่สู้ได้ยังไงต้นไม้ยังสู้เลย เขาสู้เพื่อเราแล้วเราเป็นเจ้าของเราจะไม่สู้ได้ไงเห็นไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เนี่ย ยายพินก็จะทำนะทำไว้อย่างนี้แหละ แล้วตอนเนี้ย เราก็จะมีไอ้นี่ ถ้าคนที่มีอยู่แล้วอ่ะเราจะได้ไม่ต้องไปลงทุนอีกจ้ะ ถ้าอย่างเพื่อนๆที่ว่าอยากจะทำไม้ทำไปเรื่อยๆเป็นอาชีพเสริมมาโอ้โหท้อจังเลยไม้ถูกจังเลยฉันจะทำยังไงกันแล้วเนี่ยปล่อยตายแบบเนี้ย น้องไม่ตายนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเนี่ยเห็นแห้งๆเงี้ยน้องไม่ตายนะเดี๋ยวบี้ให้ดูนะเนี่ย น้องพร้อมสู้นะเนี่ยเห็นไหม น้องพร้อมสู้แล้วเราเป็นเจ้าของเราจะไม่สู้ได้ไงเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวพินเทให้ดูนะเพราะว่ายายพินก็ ไหนละหัว อยู่ตรงไหนล่ะ มีหัวทั้งนั้นแหละจ้ะเนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆอาจจะมองหัวยายพินทำไมทำอย่างนี้ไม่เป็นไรจ้ะยายพินก็รอแค่เขาฟื้นจ้ะเนี่ย เห็นไหม มีรากใหม่มาแล้วนะเห็นไหม ยายพินก็รอเขาฟื้นพอเขาฟื้นมายายพินก็จะไปเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินเหมือนกันจ้ะ เพราะตอนนี้เริ่มทยอยทำแล้ว จากการที่เราไปวิ่งหาซื้อใหม่เยอะแยะเยอะแยะกับเรามาพัฒนาของที่เรามีอยู่แล้วเราต่อยอดของที่เรามีอยู่เราก็ได้แต่ลงแรงจ้ะ นะ เราได้แต่ลงแรงนะเราไม่ต้องลงทุนนะพ่อจ๋าแม่จ๋าเข้าใจยายพินไหมจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าต้องเข้าใจยายพินนะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ค่อนข้างจะแย่หน่อยเราอยากจะทำอะไรอยากจะลงทุนอะไรอ่ะ ถ้าเราใช้เงินเยอะเราก็จะลำบากเนาะ และนี่ตู้มันก็ขาดหมดแล้วเห็นไหม ปิดตู้หรือไม่ปิดตู้ก็คุณภาพเดียวกันตอนนี้สำหรับยายพินนะเพราะตู้มันขาดหมดแล้วเนาะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมสวยงามมากเลยอันนี้ชื่อดุสิตธานีนะเนี่ย ได้มาต้นเดียวนะเนี่ยสุดิดุสิตธานีอ่ะแล้วมีพันท้ายนรสิงห์อยู่ต้นนึงเอาใส่ไว้ในนี้ไม่รู้อยู่ไหนอันนี้เป็นบอนมีชื่อทางนั้นของยายพินนะ บอนดีๆทางนั้นเลยจ้ะ ที่ยายพินซื้อมาแพงๆนี่แหละ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ไปป้ายอย่างเงี้ย เนี่ยใช่องค์หญิงทอฝันหรือเปล่าไม่รู้ยายพินก็ไม่รู้ยายพินว่ายายพินเอาองค์หญิงทอขวัญมาไว้ในเนี้ย เพราะยายพินจะไม่เก่งบอนพวกนี้จ้ะบอนไปป้ายบอนแพงๆอย่างเงี้ยยายพินไม่เก่งเนาะ เห็นไหม นี่จ้ะเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือยากันยุงนะ พอเสร็จแล้วนะเนี่ยเห็นไหมแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอายากันยุงตั้งไว้อย่างเงี้ยแล้วเราก็ปิดตู้จ้ะ ช่วงนี้อากาศมันแห้งเราต้องระวังนะ ทุกครั้งที่เราจุดไฟหรือจุดยากันยุงเนี่ยเราจะต้องมั่นใจแล้วว่าเนี่ยเห็นไหม ถ้าขวดล้มไปอะไรไปก็จะต้องอยู่ในน้ำเนี่ยถ้ายากันยุงล้มไปก็จะต้องโดนน้ำนะ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไอ้พินวางไว้ไหมยากันยุงเนี่ยนะเนี่ยนะ เราต้องมั่นใจว่าเพราะว่าช่วงเนี้ยหน้าแล้งอากาศมันแห้งเนาะเราต้องระวังไฟด้วยจ้ะ สำหรับ แต่ก่อนยายพินหาที่ตั้งเหมาะๆกันนะ สำหรับเพื่อนๆยายพินใครที่จะทิ้งบอนสีนะ คิดว่าจะทิ้งอ่ะ จะทิ้งจะไม่ดูแลแล้วจะปล่อยจะอะไรอย่างเงี้ย ดูนะจ๊ะ โอ้ยโอ้ย มันมีหนทางแก้ไขนะจ๊ะเนี่ยนะเนี่ยเอาน้ำใส่เอาน้ำยาเร่งรากใส่แล้วจุดยากันยุงเลยจ้ะ เพราะว่าอันที่ยายพินใส่ยากันยุงไว้ทีแรกๆอ่ะที่ยายพินทำไว้อ่ะ ในตู้อ่ะแต่ว่าในตู้นอกตู้ชุดแรกๆที่ยายพินเริ่มทำไว้รอบแรกๆอ่ะ ที่โดนยากันยุงอ่ะเขาฟื้นนะ ที่เขาโดนยากันยุงอ่ะเขาฟื้นแน่นอนเลยจ้ะเพราะว่ามันไม่มีแมลงและน้ำเลี้ยงมันก็ไม่มีอะไรมาแย่งน้ำเลี้ยงเขาก็โตจ้ะ เห็นไหม อันนี้คือวิธีการแก้ไขง่ายๆเบื้องต้นนะ ตู้บอนล้างๆที่เราปล่อยทิ้งไว้โดยที่ว่าไม่ได้ดูแลอ่ะนี่จ้ะ เดี๋ยวนี้ยายพินก็จะ ผสมยาน้ำยาเร่งรากใส่อีกสักหน่อยหนึ่งอันเนี้ย เพราะตู้นี้ยังไม่ใส่นะเพิ่งใส่ตู้เดียวแล้วไปจุดยากันยุงมาเนาะ เห็นไหม ทำแค่นี้นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า แค่นี้จ้ะ อันนี้สำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงนะจ๊ะมือใหม่หรือคนที่ว่าชาวบ้านอย่างยายพินนะสำหรับฟาร์มใหญ่ๆที่นั่นๆยายพินไม่ก้าวล่วงนะอันนี้มันคือการทดลองเฉยๆนะ อันนี้มันคือการทดลองของยายพินนะ ยายพินจะใช้คำพูดที่เดิมๆว่าเราจะทดลองไปด้วยกันจ้ะแต่อันที่ว่ายายพินลองทำไปทีแรกๆแล้วมันได้ผลจ้ะ เนาะ อันที่ยายพินทำไปทีแรกๆแล้วอะที่ลองจุดยากันยุงอะล็อตแรกอะมันได้ผลแล้วจ้ะอันนี้ก็คือค่อยๆทยอยทยอยทำไปจ้ะ แต่ต้องขอบอกอันนี้คือว่ามันแบบ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเราก็คือว่ามันเสียหายไปแล้ว 80% นะ 90% มากกว่าเพราะมันเหลือแต่หัวอย่างเดียวอะ แต่เดี๋ยวแล้วเราจะมาดูกันอีก2 อาทิตย์เนาะ อีก2 อาทิตย์อีก14 วันเราจะมาดูกันว่าผลงานเป็นยังไงนะ แล้วโอ้ยเดี๋ยวน้ำยาหกเดี๋ยวยายพินเอาวางน้ำยา อันนี้เราก็จะมาทดลองไปด้วยกันเนาะอีก2 อาทิตย์แล้วเราก็จะมาดูว่ามันเป็นยังไงได้ผลไหม แค่ว่าเขาฟื้นมาพอแตกมั่งอะไรมั่งให้เรามีไว้ไปทำทุนเนาะ นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋ามีพอให้เราเอาไปทำทุนไว้ไม่ต้องไปซื้อใหม่อะจ้ะคนบ้านนอกเราเขาเรียกว่าเริ่มตั้งตัวใหม่อะ เริ่มเดินใหม่อะเนาะ นั่นแหละ อันนี้คือมันตายมันแห้งหมดแล้วเนาะ ยังไงยายพินก็จะพยายาม ไอ้นี่ทดลองอันโน้นอันนี้ให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ แล้วถ้าทำได้ผลยังไงหรือไม่ได้ผลยังไงยายพินก็จะด้านให้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไอ้นั่นมาฉีด ฮอร์โมนกล้วยสุกของยายพินที่ทำไว้อะดีแล้วจ้ะ ฮอร์โมนกล้วยสุกที่ยายพินทำไว้อะสุดยอดเลย กะว่าหมักเดือนนึงที่ไหนได้หมักไป2 เดือนแล้วยังไม่ได้เอามาใช้เลย อันนี้เดี๋ยวยายพินก็จะปิดตู้ไว้ พวกแมลงเขาก็จะออกไปตามไอ้นี่แหละพอ ก็เหมือนยุงอะจ้ะถ้าเราจุดยุงจุดยากันยุงอะไล่ยุงอะยุงก็จะไม่มีมาแมลงก็อะเหมือนยุงอะแหละจ้ะ หลักการเดียวกันนะจ้ะ แล้วจุดติดต่อกันสัก2 คืน แต่ข้อควรระวังเลยอะกลางวันแมลงไม่ค่อยมีนะ เขาให้จุดกลางคืนน่ะ อันนี้ผู้ใหญ่บอกมาเนาะยายพินก็เลยลองทำตามดูเนาะ โอ้ยแม่รดน้ำโดนยากันยุงอีก ก็ยากันยุงดับอีก อีก2 อาทิตย์มาเจอกันนะจ๊ะ ไม่ได้หายไปไหนนะเดี๋ยวไม่ใช่โอ้โห2 อาทิตย์นี้ไม่ดูคลิปยายพินเลยยายพินบอกอีก2 อาทิตย์มาเจอกัน อีก2 อาทิตย์คือมาดูไอ้นี่จ้ะ มาดูที่ว่าเราใส่ยากันยุงไว้จ้ะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะจ๊ะโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดอะไรให้ยายพินมั่งนะ จ๊ะ ยังไงยายพินก็ขอขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่เป็นกำลังใจให้ปะ เดี๋ยวยายพินต้องปิดน้ำก่อนวันนั้นมาทำอย่างนี้เนี่ยแล้วลืมปิดน้ำคืนก็วันหนึ่งโอ้โห ยายพินเสียค่าน้ำซะเออเหอแทบจะไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินเลยพ่อจ๋าแม่จ๋า เพราะยายพินขี้ลืมจ้ะแต่ไม่เคยลืมขี้นะขี้ทุกวันจ้ะ ตี 5นะยายพินต้องตื่นมาขี้ละ ไม่ได้เป็นเรื่องพูดเล่นนะเพื่อนๆต้องฝึกไว้นะฝึกไว้หัดขี้ให้เป็นเวลาจ้ะเช้าตื่นมายายพินไปหาหมอยายพินเป็นมะเร็งเนี่ยหมอจะบอกว่ากินง่ายถ่ายสะดวก คือดีจ้ะทำยังไงก็ได้ให้เราถ่ายทุกวันนะจ้ะ เขาบอกกินง่ายถ่ายสะดวกคือดีแล้วก็คนร่างกายแข็งแรงคืออะไรเพราะอึปุ๊บเวลากดน้ำไปอึแตกกระจายอ่ะคือดีจ้ะ บุตรจาไม่เหมาะสมนะเรื่องอึแต่ก็อันนี้พูดไว้จ้ะ ไปเดี๋ยวจบคลิปก่อนนะจ๊ะ ไปไอยุงเยอะจังเลย ขอไป อาบน้ำกินยา สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า